3, 2, 1.
สวัสดี นานาทุกท่านนะครับ นานาที่ชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับ แล้วก็ FC ช่อง Go Fishing Thailand ด้วยนะครับ วันนี้นะโกจะไป ออกหมายนะครับ ไปตกปลาแม่น้ำกัน วันนี้ จะไปเล่นสวายแม่น้ำนะครับ ก็ จะไปที่จังหวัดอ่างทองนะครับ ก็ฝากนานาทุกท่านติดตามรับชมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้นะโกด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปถึงหมายแล้วไปชมภาพบรรยากาศการตกปลาของนะโกกันนะครับผม ตอนนี้อยู่ช่วงกำลังเดินทางนะครับ เดี๋ยวพบกันที่หมายนะครับผม
ถ่ายแนวนอนน่ะเหรอ
อย่าบังกล้องครับ บาฮาฮิ ไม่ได้ไม่ได้ห้ามบังนะครับ เวฟอะไรดีวะ เวฟมีฉายาเปล่า เวฟแขนเหล็ก แขนเหล็กไง <laughs> ดุดันไม่เกรงใจใคร กล้องหนูคมชัดไม่ต้องห่วง
ฮะ มันใกล้มันไอ้นี่มันใกล้เกิน ก็ใจเย็นดีให้ดูตอนเยอะกันดิ
ไปเก็บคันเล็กดิ
อุ้ยมันเข้าใต้เพวะ
ค่ะมาแล้วมาแล้ว
ปัน
ของจริงครับของจริง
เดี๋ยวโดนเขียนด้วย
อันนี้กูตีนี่หว่า
โอ้
ได้อยู่ ไม่ใหญ่หรอก
กิโลเนี่ย
ประมาณ10โลได้
สายหน้าแบบนี้ตัววะ
นี่เราขาดนะ
ระวังระวัง ไหนวะ ไม่ขึ้นนะมันไม่ลอย ยังไม่ยอม
แรงดึงวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วปุ๊บเรียบร้อย เขาเรียกปลาอะไรอะสวาย
ไม้หนึ่งแต้ม
สวายหรือปลาบึก
ทีมงานโชว์ภาพกันไปคันเบ็ดหนะครับ
มาแล้วเหนื่อยแล้ว ปวดเลยเฮียแขนข้างซ้ายกูด้วย
เรียกปอยตึงด่วนครับ
บาสทีม
อยู่แส
เล่นคลิปมา
หยิบอุปกรณ์ดิล่ะ
3 นาทีการเยี่ยมปลาตัวนี้
เอา ได้เยอะได้เยอะ
เออมานี่คุ้มค่าเนาะ
ไอ้โง่ไอ้โง่ โดนไปกับข้าวแล้วมึงอ่ะ
ไอ้โง่
มาป่าหนึ่งรูป
ไม่ต้องเอาลงกลุ่มนะเว้ย
น้อย นี่ป่าน้อย
มาแล้วเว้ยโอ้เชื้อออกฤทธิ์แล้วเว้ยเฮ้ย
แล้วถ้ามันมาทีเดียวหมดทุกคันทำไง
โอบกอดมันไว้ ฮะ
เอาลูก เดี๋ยวภาพนิ่งให้ฟังหน่อยดิ บ้าถ่ายเว็บไว้
เฮ้ย
นี่น่าจะเป็นโก
ภาพนิ่งนะ ไกลๆหน่อยก็ได้แนวนอนได้
เอาให้บัสตักเร็ว ใหญ่ด้วย
หนูส่งให้ในไลน์นะ
อะไรวะ ก้อนใส่ไง
ตะกี้หลุดเหรอ
มันจุดที่ไหนแล้วเนี่ย
มันขดทีนึงไม่ไหว
ผมที่ถือเบ็ดที่มันโดนไง
เบรกละ เปิดเบรกน้อย เล่นตึงหลาย เดี๋ยวอ้า
เหี้ยเก็บนี่ลวกมันหมดแล้วเนี่ย
พี่จ้าพี่จ้า
ลุกดิเฮ้ย ลุกดิเฮ้ย คันดำเนี่ย คันเจ็บว่ะ เอาที่แตกมาหนึ่งปั๊บ
เอา
เดี๋ยวตักให้
นี่ใหญ่
ตัวไม่ใหญ่แต่ไข่น่ารัก
โขกมั้ง
ไหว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 
นี่มาที่มันกว้างนี่วะ
มามามา มาลูก งั้นเลยงั้นเลยงั้นเลย โอ้ยตัวน้อยไซโล
โก
โกไซโล โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว บิ๊กหวายแล้วอย่างเงี้ย
เอาดิ จะหลุดแล้วจะหลุดแล้วน่ะ เดี๋ยวเพิ่ง เตรียม
เตรียมมา ไม่เห็นขึ้นมาเลย
จะหลุดแล้วเอาเตรียม เฮ้ย
เขาเยอะดีๆสิ เยอะดีๆอ่ะ
ลื่น จะหลุดแล้วน่ะ
เตรียมเตรียมเตรียม
เตรียมดูเลยว่าเตรียม
เอ้า เกือบหลุด
บาสกูว่าเบ็ด <laughs> มึงน่าจะหาที่ดีๆรู้สึกว่าจะพันกับเขาไปทั่วเลย
กินทำไมกินเบาจังวะ
โหตัวนี้เบลอเลย อ้าว
เรียกป๋าเห็น
พนักงานถ่ายรูปไปไหนวะ
ว่ามันโดนน้าเขา ครับสวายตัวที่สอง แพมอคค่าท่าแร่ครับ เอ้า อ๋อ ใหญ่ไหมวะ
ไปเดิมมั้ง
ตีไปเมื่อกี้นี่ เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ ระวังระวัง เอาละ เดี๋ยวมานี่ มาแล้วครับ มีมาเรื่อยๆครับมีมาเรื่อยๆ ผลงานหัวเชือกโกฟิชชิ่งนะครับ ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อครับผม แต้มที่3แพมอคค่าท่าแร่ มาแล้วครับ ไหน งัดขึ้น เอา โกกตะโกกตะโกก ไอ้บ้าตักดิ
อยู่ไหนอะ
นี่ โกกครับตะโกก ไอ้ยะ ไอ้สัตว์ โกกไซส์สวยๆ มาแล้วครับมาแล้วครับ ยามค่ำคืนนะครับ อันนี้น้องบาส น้องบาสเป็นคนเล่นนะครับน้องบาสเป็นคนเล่น เบ็ดเบอร์อะไรวะบัส
ใจเย็นใจเย็นไอ้บาส เรียกร้องทั้งวันแล้วเนี่ยทิ้งไม่ดิ
มาแล้วมาแล้วยามค่ำคืน <laughs> กินเบ็ดเล็กด้วยนะ
ไอ้พ่อดูของดิพ่อ นี่เรียกร้องทั้งวัน
กินเบ็ดเล็กด้วยกินเบ็ดคันเล็กด้วย เฮ้ยระวังระวัง
ค่อยๆค่อย เปิดเบรกหน่อยดิเปิดเบรกหน่อยดิ
น้องบาสน้องบาสทีมงาน Go Fishing ครับ เห็นตัวยัง นั่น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 มาแล้ว
จะโกกน้อยหรือเปล่า
งัดสิงัด
แรงไม่มีเลยว่ะบาส
ดึงเงื่อนขึ้นดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวปลาเหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้ย ระวังหลุด <laughs> แจ๋ว
ตัวอะไรอ่ะ
ปลาอันนี้
เทโพ
เทโพ
ไอโพไอโพไอโพมาแล้ว
นี่
เอาปลดด้วยครับ
เหยื่อแป๊บเดียวนะ
ผลงานของตัวเองครับถ่ายรูปคู่หน่อยเร็ว บ้าเลยนะ
มาแล้ว <laughs> มาแล้วครับเทโพนะครับ ยามค่ำคืน แพมอคค่า
เอ้ยมันเหมือนสวายเลยนะเวมนะ
โอเคครับผม
หูดำไง
ครับ สวายยามค่ำคืนครับ 4 ทุ่มกว่า ตัวที่2 คืนนี้ครับแพมอคค่า ตามมันต่อครับ